ครับผมสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับgolfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ ห่างหายกันไปโดนนะครับบ่ได้มามุดว่ามันเป็นเดือนแล้วนะครับ ค้ายากเวียกยากงานครับเฮ็ดบ้านน้อยให้ตาอยู่นะครับ มื้อนี้มีโอกาสมาหาอยู่หากินนะครับหากับข้าวนะครับ มื้อนี้ออกมาก็บ่ายโมงครับมื้อนี้สัวสิมาฮอดหม่องนะครับ ฮอดจุดที่สิมุดปลา ก็ห่างจากเกาะตาลเดียวมาประมาณจัก500 เมตรนี่นะครับ อีกทีมงานหนึ่งทีมงานน้องก๊อตน้องทีนนะครับแล้วก็พี่วิทย์นาที่อยู่พูดไกลๆครับ ทีมงานวังคังฮุงครับอยู่พุ่นสามสี่คนครับอยู่ทางพุ่น ของผมมาผู้เดียวครับมื้อนี้ มุดผู้เดียวอยู่นี่แหละมื้อนี้ ลองทดสอบเบิ่งเป็นยังไงสิมานประมาณก็ถ่ายติดตามชมกันนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ยิงถือจุดนอกตัวนี้ ตัวที่สองครับแต้มสองของมือนี้ แต้มที่สามครับ ตัวที่สามของมือนี้ ปลาลูกใส่สวยครับตัวนี้ ใส่โลกลัวพุ่นละ เขามาสองตัวครับพวกยาเนี่ยเลือกยิงกับตัวอ้วนๆตัวใหญ่ก่อน ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วครับ4 โมงแลงแล้ว นี่ครับผลงานกอบสายซุ่มนะครับ บ่ค่อยมานมาเลยครับได้7แต้มนะครับได้ปลานิล7ตัวนะครับ มายิงตอนบ่ายโมงนะครับลงน้ำบ่ายโมงขึ้นน้ำ4 โมงแลง3 ชั่วโมงได้7ตัวนี่นะครับ หลอดแห้วอยู่แล้วครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขับเรือเขาฟังละตอนนี้ เขาฟังครับตอนนี้ บัวแดงครับบัวแดง ครับผมตอนนี้ก็ ขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ผลงานได้สักนี้นะครับรอดแห้วนะครับ ปลา7ตัวนะครับปลานิล7ตัวนะครับตัวว่าใหญ่ไปได้ดอกตัวละโลเนี่ยตัวละโลตัวละ9ขีดนะครับโลกว่า7ตัว แล้วก็แวะเก็บสายบัวไปเฮ็ดแกงครับไปแกงกินนะครับสายบัว มาผู้เดียวครับมื้อนี้บินเดียวนะครับกับสายซุ่มดำยิงปลานะครับมื้อนี้บินเดียวนะครับ จังใดก็ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ไปผมนำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ เอา แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายแล้วครับ มาหาเล่นน้ำมาหาอยู่หากินมาหากับข้าวนะครับ พอได้อยู่ได้กินจบเจือครับเกือบแม่นแห้ว อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับอยู่หนองคายอำเภอพลพิสัย ตอนเช้าว่างตื่นเช้ามากก็อุณหภูมิก็18องศาครับทางอำเภอพลวิสัยก็อากาศสิเย็นๆแน่นะครับ อัน น้ำโขงปีนี้ใสซ่านะครับ ยังแดงอยู่เลยเมื่อเช้านี่ผมก็แวะไปเบิ่งน้ำโขงมานะครับน้ำยังแดงอยู่เลย คือสิแม่นปลายปีพุ่นละครับบ่ซั่นก็ปีใหม่พุ่นละถึงสิได้มุดน้ำแม่น้ำโขงครับ จังใดก็ถ้ารับชมคลิป ยิงปลาแม่น้ำโขงกันด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้แหละครับสิกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ